Huawei Nova 7i มือถือจากค่าย Huawei มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน10 ที่ครอบทับด้วย EMUI เวอร์ชัน10 Nova 7i มีขนาดของตัวเครื่อง ยาว 159.2 มิลลิเมตร กว้าง 76.3 มิลลิเมตร และหนา 8.7 มิลลิเมตร โดยน้ำหนักของตัวเครื่องก็จะอยู่ที่ 183 กรัม Nova 7i จะมีขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.4 นิ้ว และมีความละเอียดของพิกเซลอยู่ที่ 1080 พิกเซล คูณด้วย 2,310 พิกเซล และความหนาแน่นของสีจะอยู่ที่ 398 ppi โดยหน้าจอจะเป็นแบบ IPS LCD มาพร้อมกับ CPU HiSilicon Kirin 810 ที่เป็นแบบ Octa Core มีความเร็วอยู่ที่ 2.27 GHz บวกด้วย GPU Mali G52 MP6 โดยมีแรมมาให้ที่ 8 GB และรอมอยู่ที่ 128 GB ในส่วนของกล้องหลังก็จะเป็นกล้องแบบ Quad Camera โดยกล้องหลักจะอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซล ให้ค่า f-stop อยู่ที่ 1.8 บวกด้วยเลนส์อย่าง ultra wide ที่มีความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล ให้ค่า f-stop อยู่ที่ 2.4 และบวกด้วยเลนส์ macro ที่มีความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซล และค่า f-stop อยู่ที่ 2.4 บวกด้วยเลนส์แบบ Depth Sensor ที่มีความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซล และค่า f-stop อยู่ที่ 2.4 เช่นกัน โดยกล้องหน้าของทาง Nova 7i นั้น โดยกล้องหน้าของทาง Nova 7i นั้น ก็จะเป็นเจาะรูที่ด้านหน้าของจอภาพนะครับ กล้องหน้าจะมีความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล และค่า f-stop อยู่ที่ 2.0 มาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่มีความจุถึง 4,200 มิลลิแอมป์บวกด้วย fast charge 40 วัตต์ ที่สามารถชาร์จได้ 70% ภายใน 30 นาที โดย Nova 7i นั้นการสแกนลายนิ้วมือก็จะอยู่ที่ด้านข้างของตัวเครื่องนะครับคุณผู้ชม